สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel ค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศริมทางนะคะ นี่คือปริมาณน้ำนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาทั้งคืนค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะริมข้างทางก็น้ำท่วมข้าวนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะเมื่อคืนนะคะ
ฝนตกพรำพรำในยามเช้า ต้นไม้เขียวขจีสดชื่นใจ ถ่ายคลิป เก็บภาพทางยาวไกล
นี่นะคะเส้นทาง 2076 นะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ท้องฟ้าตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ค่ะ ถ่ายคลิปมาให้ได้รับชมกันนะคะ
ไปนอกทาง
เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างทางด้วยกันค่ะ
นี้ต่างจากวันวานที่ผ่านไป รู้สึกโชคดี ที่เราได้มาเจอ ทุกข์หรือสุข แค่เดินทางไป เฟื่องฟ้า CHANNEL รอยยิ้มของสายฝน ขอบคุณเธอ ที่มารับชม บันทึกการเดินทาง แสนสุขใจ บางครั้งฝนพรำ ทำใจเงียบเหงา แต่เงานั้นกลับอบอวลด้วยความรัก ภาพในท้องฟ้าเหมือนเส้นทางที่มัก นำพาหัวใจไปยังปลายทาง ถ่ายคลิปเก็บทุกความทรงจำเสียงฝนตกเหมือนเพลงบรรเลงให้ เส้นทางนี้เพียงแต่แค่เริ่มใหม่ ขอทุกคนเพลิดเพลินไปกับเรา ทุกข์หรือสุข แค่เดินทางไป เฟื่องฟ้า CHANNEL รอยยิ้มกลางสายฝน ขอบคุณเธอ ที่มารับชม